เลยได้บอกเขาเป็นว่าให้รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงร้อง แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เราทำเพียงความหวังตัวเอากลับไปให้เก็บรักษา ยอมจำนนเขาแล้วคนนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ยขอบคุณค่ะ ใจคงขาดวิว ขอบคุณพี่อเนกด้วยนะคะ มีชื่ออยู่ที่หน้าอกดีเหลือเกิน ขอบคุณค่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงเรา ดังดังที่สุดนะคะ จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนความหวังตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเขา มีแค่แรงเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ เอาล่ะ ขอบคุณแดนเซอร์ตัวน้อยด้วยนะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงเราแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ขออนุญาตเอาไอ้เข้าเป็นเพื่อนรุ่นได้ไหมเนี่ย
เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงร้อง
งานเอาได้ไหมครับ แล้วเป็นไงบ้างพี่วันกลับเมื่อไหร่ มาได้ไงวะ แก่ที่ไหนไว้เนี่ย แก่ได้แก่ดี
และเบอร์โทร นั่นเหรอคะโอ้โห ขออนุญาตเดินลงรับรางวัลนิดนึงนะ ตอนนี้ก็จะเดินแล้วกันนะคะทีนี้ อยู่ตรงไหนก็พี่สายันนะ อยู่ในมุมมืดนะ อยู่คนเดียวมันเศร้าหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปละลาตามภาษาคนโสด คนไหน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อุทัยด้วยนะคะ อะไรคะ ขอบคุณค่ะ เจ้าชู้ ฉันไม่ชอบความขี้เหงาไม่ชอบคุยสิ่งไปเลยนะ ขอบคุณนะคะ เวลา อิสระแบบผู้หญิงขอสักพักได้ไหม หาน้องราตรีนี้หน้าเวทีถึงไหนกันใครวันแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนก็ถอยไปกันแต่ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาไม่ชอบคุยชอบมองที่ใจเรา ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงละลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะกับฉัน คนคออ่อนก็ถอยไปกันแต่ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาที่ชอบคุยชอบมองที่ใจเรา ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบ ผู้หญิงลาลา ถึงไม่สนว่าสวยปานนางฟ้า
แยกกันหมดเลย
ไอ้หน่อยไอ้หน่อย
ชุดนี้ชุดอบตหมดไอ้หน่อย
ผมมาลงมาเนี่ยไอ้ชุดรูปชุดกปสเนี่ยผมมาลงมา
ไอ้หน่อยเสร็จปั๊บเสร็จแล้วมันก็สอบได้
ไอ้หน่อยยังอยู่
ไม่มันสอบได้นั่นเบิร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้นี่ไงนั่งอยู่นี่ไง
ไอ้คอดำไอ้คอดำเขาคอแดงกันอยู่มันตัวเดียวคอดำ
เพราะอะไรคอดำ
ก็มันคนละหมู่กันไง
อ๋อ
อยู่คนละหมู่ก็เลยอันนี้หมู่คอดำ วันนี้เพื่อนเรานะเลยกลุ่มเดียวกัน
กูจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานไปเสนอ ประธานใหญ่
จำรุ่นยังจำหน้าตากันได้อยู่ไหมโอ้โหไม่จบไป
ไปกับโรงพยาบาลไง
เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน ไปเพื่อนไปเชิญข้างในเลยเชิญข้างในเลย
มันเล็กได้เข้าไปด้านขวาเข้าขวาแล้วทะลุตรงน้ำ อันนี้ก็เดียวตอนนี้เราปะทะทหารได้อยู่
โอ้โห
แรงแรง
แรง
เปิดแรงเลย
อย่างนี้ ให้เราโดน
เปิดอย่างนี้เหรอ
ให้โดนทหารแม่งอุ้มเลย อย่าเพิ่งกลัวดิอย่าเพิ่งกลัวดิ ทีนี้ทำงานกับทหาร ไอ้จับไม้พยุง
อ๋อไปด้วยกันเลยใช่ไหม
เอาแม่งไปด้วยเราไม่ต้องเคาะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครถ่ายก็ถ่ายกูลงเนี่ยอันนี้วิดีโอเพื่อนวิดีโอ
แวะมาแม่ชื่อก่อน